ถ้วยรางวัลมี สาม อันดับนะฮะ และเดี๋ยวเรามาดูกันประเทศไหน จะได้ขึ้นโพเดียมทั้ง สาม อันดับนะฮะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready Go ออกตัวไปแล้วนะฮะสำหรับในรอบนี้นะจะมีนักกีฬาทั้งหมด หก ประเทศ หก ทีมนะฮะ ในรอบนี้จะมี China ครับ สิงคโปร์ Thailand A Thailand B มาเลเซีย เป็นนวินนะฮะยังนำขึ้นมาอันดับที่หนึ่งครับจากทางทีมไทยแลนด์ อันดับที่สองครับสิงคโปร์อันดับที่สามมาเลเซีย อันดับที่สี่ไทยแลนด์บี ฮะมาเลเซียก็ China ครับก็ขึ้นมาแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหดูไม้ที่สองฮะ เตรียมพร้อมกันแล้ว ไม้ที่หนึ่งครับขึ้นมา อันดับที่สองครับสิงคโปร์ อันดับที่สามมาเลเซีย อันดับที่สี่ไทยแลนด์ อันดับที่หนึ่งฮะยังเป็นจากทางทีมไทยแลนด์ครับเข้ามาก่อนนะเป็นน้องณวิน อันดับที่สองครับเป็นมาเลเซียครับรอบนี้ อันดับที่สามครับ มาเลเซียไทยแลนด์และสิงคโปร์ ไปต่อครับพี่ China และนี่ดู China เอาตัวอ่อมๆเข้ามาก่อนน้องน้องน้อยมาก่อน โอ้โหตัวตึงๆไว้หลังหมดเลย
In the night we scream, living out this fearless dream. No surrender, we'll endure. One day we will make them sure. We are R S R, born to fight. In the darkness we bring light. World will know us, hear the name. R S
ไทยแลนด์ฮะขึ้นมาอันดับที่หนึ่งครับ มาเลเซียอันดับที่สอง China อันดับที่สาม Thailand B อันดับที่สี่ ไทยแลนด์ครับเข้ามาอันดับที่หนึ่งไปต่อฮะ อันดับที่สองมาเลเซีย
We are R S R, born to fight. In the darkness we bring light. World will know us,
สามพี่จีน
R S R,
สี่ไทยแลนด์
no game. We are R S R, Born to fight in the darkness, we bring light.
ห้าสิงคโปร์ หกมาเลเซียไปกันต่อฮะ ยังไม่ถึงไม้สุดท้ายนะเนี่ย มีอยู่หกไม้นะฮะ ไม้ที่สี่กำลัง standby อยู่นะ ปัญญาฮะชำเลืองมองแล้ว double tap มาหน่อย ปัญญารอบนี้ไม่ต้องอ่อมนะ เดี๋ยวเผื่อน้องน้อยด้านหลังจะได้ให้เวลาน้องน้อยหน่อย ไป ไทยแลนด์ มาเลเซีย China China ขึ้นมาแล้วครับ China เริ่มขึ้นมาแล้ว หลังจาก China นะตกไปอยู่อันดับ สาม สี่ มาตั้งนานนะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่สองได้นะเนี่ย สิงคโปร์ มาเลเซีย ไปครับ ไม้ที่ห้า standby ไม้ที่ห้า standby China ครับสิงคโปร์ Thailand A Thailand B มาเลเซีย A มาเลเซีย B วิ่งขึ้นมาฮะ ใกล้จะจบแล้วลูก ไม้ที่ห้าออกไปแล้วครับ ไทยแลนด์นั้นนำไปก่อนแล้วนะ สอง China สาม มาเลเซีย สี่ Thailand B
I'm gonna fight till the end, you know that's what's up. Top spirit in my veins, ain't nobody can top. No matter the odds, we're breaking
ห้าสิงคโปร์
Together we ascend like a hurricane. I'm gonna fight till the end, you know that's what's up. Top spirit in my
หกมาเลเซีย ไปต่อฮะ ตอนนี้ไม้สุดท้าย standby แล้วนะ ไม้สุดท้าย standby แล้วนะฮะ ไทยแลนด์ครับ มาเตอร์ไป China ไป
Blood in our veins ain't made for fear. With every breath we smash the gears. Born to fight, never back down.
มาเลเซีย number three
Crown. Iron fists in a world so cold. R S R, Nothing scares us, we won't flee. Roaring
Thailand B number four.
Born to fight. In the darkness we bring light. World will know
มาเตอร์จะโดนแล้วเนี่ยนะพี่ชัยนาเข้ามาแล้วสิงคโปร์
It's no game.
มาเลเซีย ไปกันครบหมดแล้วนะฮะ ดูอย่างเดียวคือ ดูว่าใครทำผิดกติกาหรือเปล่า และอันดับที่หนึ่งครับไทยแลนด์ไทยแลนด์อันดับที่หนึ่งนะฮะ อันดับที่สอง China อันดับที่สามเข้ามาเป็นมาเลเซียนะฮะ อันดับที่สี่ Thailand B อันดับที่ห้าสิงคโปร์ อันดับที่หกมาเลเซีย เดี๋ยวเราไปรับถ้วยรางวัลกันเลย